ฟิลอะไปเอานั่นแหละ
แม่ไปเป็นเพื่อนหนูหน่อยนะ
ไม่เอาแม่ขี้เกียจเดิน ไปกันเองเลย ฟิล์มไปเป็นเพื่อนน้องหน่อย
แม่อะ
น่าไปเป็นเพื่อนน้องหน่อย
โอเคแม่ไปฟิลรีบไปพี่หิว
ไม่น่าลืมเลยอ่ะ แก้วอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงฟิลแก้วยังอยู่ที่เดิม ดีนะไม่หายอ่ะ แก้วเยติแท้ด้วยอันตั้งหลายตังค์แน่
ดีนะเนี่ยที่หาเจอถ้าหาไม่เจอเนี่ยแม่บ่นหูชาแน่ๆเลย
อืมไปกันฟิลกลับบ้านกัน
พี่ฟิล์ม ดูนั่นสิตัวอะไรอ่ะ
ไหนค้างคาวหรือเปล่าฟิล
แต่ว่าตัวมันใหญ่กว่าค้างคาวอีกนะดูดิ มีปีกกลมๆด้วยอ่ะเหมือน